การสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ การดำเนินงานของอาสาสมัครพัฒนาชุมชน และความมั่นคงของมนุษย์ ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เป็นส่วนสำคัญ โดยเริ่มตั้งแต่การรับรู้ถึงสภาพปัญหา การร่วมคิด ร่วมวางแผนเสนอแนวทางการแก้ปัญหา ร่วมปฏิบัติการแก้ปัญหาของชุมชน ร่วมรับผลประโยชน์ และร่วมติดตามประเมินผล ดังนั้นผู้ที่เป็นอพม จึงจำเป็นต้องเรียนรู้ถึงหลักในการสร้างเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนงานในชุมชน โดยมีสาระสำคัญทั้งหมด 3 ส่วนดังนี้ 1. แนวคิดเกี่ยวกับเครือข่าย เครือข่ายคือ รูปแบบของการประสานงานของบุคคล กลุ่ม หรือองค์กร ที่สมัครใจแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยเหลือกัน โดยไม่ทำให้แต่ละคน หรือแต่ละองค์กรสูญเสียความเป็นอิสระ เครือข่ายเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ทางสังคมอย่างหนึ่งที่แตกต่างไปจากกลุ่ม โดยที่กลุ่มจะมีขอบเขตที่ชัดเจน รู้ว่าใครเป็นสมาชิก มีความเป็นรูปธรรม มองเห็นได้ มีโครงสร้างทางสังคมในระดับหนึ่ง แต่เครือข่ายเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ทางสังคมที่ไม่มีขอบเขต การเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกเครือข่าย อาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นเป็นรูปธรรมก็ได้ องค์ประกอบที่สำคัญของความเป็นเครือข่าย 1. หน่วยชีวิตหรือสมาชิก 2. จุดมุ่งหมาย 3. การทำหน้าที่อย่างมีจิตสำนึก 4. การมีส่วนร่วมและการแลกเปลี่ยน 5. ระบบความสัมพันธ์และการสื่อสาร การสร้างเครือข่าย 1. เชิญองค์กรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมาร่วมประชุม 2. กำหนดวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเครือข่าย ทิศทาง กิจกรรมหลัก และคุณสมบัติของสมาชิกให้ชัดเจน 3. จัดตั้งกลุ่มแกนนำของเครือข่ายที่อาสาเข้ามาทำหน้าที่ประสานงาน จัดการ 4. เปิดโอกาสให้สมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ การเลือกกิจกรรม และวิธีการทำงานของเครือข่ายในลักษณะประชาธิปไตย 5. เครือข่ายต้องมีวิธีการจัดหาและจัดการทรัพยากร 6. ทำให้เครือข่ายมีสถานภาพที่ถูกต้องตามกฎหมาย 7. ควรสนับสนุนให้มีการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายกับเครือข่าย 8. ควรมีการติดตามและประเมินผลเป็นประจำสม่ำเสมอ 9. ควรมีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมด้านการจัดการเครือข่ายให้กับองค์กรและผู้นำ 2. แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการเครือข่าย หมายถึง การที่องค์กรชุมชนรวมตัวกัน และทำกิจกรรมร่วมกัน ต้องมีการจัดการปัจจัยกำลังคน ด้วยการพัฒนาสติปัญญา ทักษะความสามารถในการดำเนินงาน และพัฒนาความสัมพันธ์ภายในเครือข่าย รวมทั้งการจัดการปัจจัยด้านวัตถุและทุนในการดำเนินงานของเครือข่าย แนวทางการบริหารงานเครือข่าย ให้ความสำคัญใน 3 เรื่องคือ 1. การจัดการให้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างสมาชิก 2. การจัดการให้มีการติดต่อสื่อสารระหว่างสมาชิก 3. การจัดการให้มีความสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างสมาชิก 3. แนวคิดเกี่ยวกับการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมของประชาชน คือการที่ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ในลักษณะการร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติการ ร่วมรับผลประโยชน์ และร่วมติดตามประเมินผล เป็นกระบวนการที่กลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาส และใช้โอกาสที่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกนึกคิด แก้ไขปัญหาความต้องการของตน โดยการช่วยเหลือของหน่วยงานภายนอกน้อยที่สุด ลักษณะของการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมมีลักษณะที่แตกต่างกัน 3 ประการคือ 1. การปรากฏตัว หมายถึงการเข้าร่วมในโครงการที่องค์กร สถาบัน หรือหน่วยงานจัดให้ 2. การเกี่ยวข้อง หมายถึง การมีส่วนร่วมในโครงการอย่างแข็งขันของผู้เข้าร่วมในกิจกรรม หรือโครงการ 3. การควบคุม หมายถึง การที่บุคคล หรือกลุ่มผู้เข้าร่วมเป็นผู้กำหนด หรือควบคุมกระบวนการศึกษาเอง รูปแบบของการมีส่วนร่วมของประชาชน 1. การมีส่วนร่วมในการคิดค้นปัญหา และสาเหตุของปัญหา 2. การมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินกิจกรรม 3. การมีส่วนร่วมในการลงทุนและปฏิบัติการ 4. การมีส่วนร่วมในการติดตามและประเมินผล ปัจจัยที่มีผลต่อการมีส่วนร่วม 1. ปัจจัยของสิ่งจูงใจ หมายถึงการที่ประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆ ตนจะได้ผลตอบแทนในสิ่งที่ทำไป 2. ปัจจัยโครงสร้างของโอกาส หรือช่องทางในการเข้าร่วม หมายถึง ช่องทางการมีส่วนร่วม และมองเห็นประโยชน์ที่จะได้รับหลังการมีส่วนร่วม 3. ปัจจัยด้านอำนาจในการส่งเสริมกิจกรรมของการมีส่วนร่วม หมายถึง การที่ประชาชนสามารถกำหนดเป้าหมาย วิธีการ และผลประโยชน์ของกิจกรรมได้ เงื่อนไขที่ทำให้การมีส่วนร่วมประสบความสำเร็จ 1. ประชาชนต้องมีเวลาที่จะมีส่วนร่วมกับกิจกรรม 2. ประชาชนต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายในการมีส่วนร่วมมากเกินกว่าที่เขาประเมินผลตอบแทนที่จะได้รับ 3. ประชาชนต้องมีความสนใจที่สัมพันธ์สอดคล้องกับการมีส่วนร่วมนั้น 4. ประชาชนต้องสามารถสื่อสารรู้เรื่องกันทุกฝ่าย 5. ประชาชนต้องไม่รู้สึกกระทบกระเทือนต่อตำแหน่งหน้าที่ ประโยชน์ของการมีส่วนร่วม 1. จะช่วยให้ประชาชนยอมรับโครงการมากขึ้น เนื่องจากเป็นโครงการที่ตรงกับปัญหาและความต้องการของประชาชน 2. ประชาชนจะมีความรู้สึกผูกพัน รู้สึกเป็นเจ้าของโครงการมากขึ้น 3. การดำเนินโครงการจะราบรื่นได้ ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชน 4. โครงการจะให้ประโยชน์แก่ประชาชน และมีการระดมทรัพยากรเพื่อการพัฒนามากขึ้น 5. จะช่วยพัฒนาขีดความสามารถของประชาชนในพื้นที่ได้เต็มศักยภาพ อพม. เข้าถึง เข้าใจ รับใช้สังคม